หัวข้อว่าการกินเจไม่ใช่การทำบุญ การกินเนื้อสัตว์ไม่ใช่การทำบาปนี่นะเดี๋ยวเอาข้างในก่อนนะครับ เรื่องการบริโภคเนื้อสัตว์ คนไทยเข้าใจผิดอยู่มาก การกินเจวงเล็บตั้งใจไม่กินเนื้อสัตว์วงเล็บปิดนะจริงๆไม่ได้บุญ อธิบายคือเราไม่ได้กินขาหมูแล้วคิดว่าจิตจินตนาการว่าหมูจะไม่ถูกฆ่า เปรียบได้กับเรานั่งบ้านเฉยๆแล้วคิดจินตนาการว่าเราไปช่วยสอนหนังสือคนอนาถา บุญที่เราไปสอนหนังสือคนอนาถานั้นไม่มีไม่เกิด เพราะเรานึกคิดคิดไปเองไม่ได้ทำ
ไม่ใช่
ไม่ได้กระทำจริง ถ้าอยากได้บุญเราต้องช่วยสัตว์
ผิด
มีอยู่สองอย่างคือหนึ่งช่วยชีวิตมันโดยการไถ่ชีวิตที่กำลังถูกฆ่านำมาปล่อยสองเมตตาสัตว์ไม่ทำร้ายมัน อย่างนี้เป็นบุญแล้วตามศีลข้อที่หนึ่งแต่การกินเจบุญไม่เกิด เพราะเราไม่ได้ลงมือกระทำจริง วงเล็บช่วยเหลือชีวิตสัตว์ เป็นแต่เพียงคิดไปเอง
นี่
การรับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นบุญหรือไม่ การที่จะวินิจฉัยว่าการกระทำอะไรเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญนั้น ต้องอาศัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าบุญกิริยาวัตถุ10การกินเจไม่ใช่บุญ
เดี๋ยว
การกินเนื้อสัตว์ไม่ใช่การทำบาป
การกินเจคือบุญ
กินเจ
แต่เป็นบุญเบื้องต้น
บุญเบื้องต้นคำว่าเบื้องต้นนี่คืออะไร
เบื้องต้นคือให้เรามีจิตสำนึกในการที่จะ ดำเนินต่อไป
การกินเนื้อสัตว์ไม่ใช่การทำบาป
การกินเนื้อสัตว์ เป็นการทำบาป
มีธรรมะ
แต่เบื้องต้นต่อไปเหมือนกัน
คำว่าเบื้องต้นต่อไป
เอ้ามึงกินเจนะ กินเจเองบอกว่าไม่กิน
ครับ
ไม่กินเนื้อสัตว์
ไม่กินนี่แหละคือการฆ่าเราไม่ฆ่าใช่ไหม
อืม อืม
ไม่ฆ่าเราถือว่าแผ่เมตตาไหม
ไม่ฆ่าก็ถือว่าเป็นแผ่เมตตา
แล้วตกลงบอกว่าแผ่เมตตาไม่มีแล้วมึงสอนให้เขาแผ่เมตตาทำไม
อืม อืมมันก็เป็นการแผ่เมตตาอย่างหนึ่ง
มึงแผ่เมตตาจิตมึงก็บุญอะคือจิตสบาย
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะไม่รุนแรงต่อไปใช่ไหม
อืม อืมครับ
อืม
ใช่ป่ะ
อืมใช่ครับเป็นเบื้องต้นฮะ
แล้วไปปฏิเสธทั้งหมดเลยได้ไหมล่ะ
มันก็บาได้อันนี้คือปฏิเสธทั้งหมด
ไม่ได้คุณปฏิเสธตอบด้วยความจริงดินี่สังฆราชผิดใช่สังฆราชตอบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แล้วแปลมานี่แปลถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แค่ อืมอืมพอไป
อ๋อ
แต่ถ้าแปลมาอย่างนี้นะคือผิดแล้ว
เอาของท่านมาก็ อืม
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเราแค่นึกคิดก็จริงแต่นึกคิดนี่คือการ ด้วยมโนใช่ไหมมโนถือว่าเป็นกรรมไหม
ครับ เป็นกรรมเหมือนกัน
เป็นกรรมแล้วเราแผ่เมตตาไม่ใช่มโนเหรอ
อืมมันก็แผ่โดยมโนอ่ะ
อย่างเงี้ย แล้วบอกว่าจะไม่ได้บุญตรงไหน
กรรมดีแล้วเนาะ กรรมดีก็ถือ
อืม
นี่นะข้อเก่าเลย บอกว่า กินเนื้อสัตว์เป็นบาป มันมีตัวฆ่าขึ้นมาแล้ว
มีตัวฆ่าหมายความว่าเราไม่ได้ฆ่า
เราไม่ได้ฆ่าแต่เราไปสมรู้ร่วมคิดฆ่าเรา
อืมอืม
ถ้าเราไม่กินใครจะมาฆ่าให้ขายให้เรา
อืม
ต้องมีแต่บาปหนาบาปหนักหรือบาปเบาก็ว่ากันไป
อืม
อันนั้นเป็นจุดสตาร์ทแห่งความว่าบาป
อืม
อันนั้นเป็นจุดสตาร์ทแห่งคำว่าบุญ
อืมจุดสตาร์ทแห่งว่าบาปอันนี้จะต่างคนต่างจุดสตาร์ทเหมือนกันว่าจะไปข้างไหนละ
จุดสตาร์ททีนี้เราแต่มึงไปทางไหนนะ
เอามาสตาร์ทเพราะมันแพ้เหมือนกันนี่กินเจนี่ก็คือแพ้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอันนั้นคือเจตนาเหมือนกัน
อันฆ่าสัตว์นี่ก็แพ้ กินเนื้อสัตว์ก็คือแพ้เหมือนกัน
ทั้งสองข้างมันมีเจตนาหมด
แพ้ตังฆ่าอันนี้แพ้ตังบักฆ่าอืม
มีเจตนาหมด
อืม
เป็นเจตนา
อืม
เข้าใจยัง
อืม
เอากินต่อได้ไว้นี้มันกินต่อไปว่านากันกินไปได้ เข้าใจ
อืม
ทีนี้ต่อที่ถูกต้องคือ
อืม
อันนั้นเป็นบุญอันนี้เป็นบาป
อืม
แต่เป็นบาปเบื้องต้นกับบาปเบื้องต้นเหมือนกัน
ครับเพราะว่าเขายกสมเด็จพระสังฆราชมาก็เลยบอกใครมีใครจะมาแย่งขอแย่งอีกอันหนึ่งแล้วกันมาแย่งสมเด็จพระสังฆราช
พี่ มาแย่ง เดี๋ยวครูจะขอเลยว่าสังฆราชเนี่ยคุณยกมาคุณมีหลักฐาน
มีหลักฐานก็ว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านโอ้ตรงไหน
อะไรไปพูดจริงอย่างนี้ไหมหรือยกมาแค่ข้อความสั้นๆไอ้ที่ข้อความอย่างอื่นอธิบายยังมีอีกเยอะ
แล้วเราก็มาไปต่อ อืมอืม
เอาที่มันถูกใจอ่ะ
อืม
คุณรู้บอกว่าชอบเอาที่ถูกใจอ่ะแต่ไม่เอาที่ถูกต้อง
เอาหนังสือเล่มไหนจากหนังสือเล่มไหนขอยกมาตัว
จำเอาที่ถูกใจแต่บ่จำเอาที่ถูก
อืม
ไม่ถูกต้อง
ต้อง
ครับ
ทำเอาที่ถูกใจบ่ทำเอาที่ถูกต้อง
อืม อืมครับอันเนี้ยก็
นี่เนี่ยเป็นวิเคราะห์อย่างนี้
วิเคราะห์
แล้วถ้ามึ
อะไรฮะ
งมีใจมุ่งมั่นลงไปเลย
ครับเดี๋ยว
คือวิเคราะห์เป็นกลางให้เขาเห็น
วิเคราะห์เป็นกลางแล้ว ทุกปีวะ ถ้าเทศกาลกินเจมาไหนก็นี่
ว่ามาเลย มึงพูดมาเลยรับรองเลยมึงแล้วมึงเป็นกลางนะแล้วมึงใส่ลงไปนะโอ้รับรองเดี๋ยวเขาสาธุเห็นด้วยเพราะคนอึดอัดกับอันนี้ก็มีเยอะ
ครับ อืม แต่ก็โม่ใจเฮ้
แต่ไม่รู้จะแก้
สองฝ่ายสองฝ่ายจะแก้กันยังไง
คือไม่รู้จะตอบยังไง
เมื่อตามยังไงนะฝ่ายนี้อุมาก็ถูก
อย่างนี้ไอ้พูดมาเนี่ย
ฝ่ายนี้อุมาก็ถูก อืม
แล้วก็จะมาอ้างเองแต่ไม่มีใครวิเคราะห์ออกมา
อืมมีใคร
นี่เราวิเคราะห์ให้ฟัง
อืม ครับ
ว่าทำไมเป็นบุญได้
เมื่อเทียบเคียงกับบุญกิริยาวัตถุ10แล้วไม่พบว่าการรับประทานมังสวิรัติคือการรับประทานแต่พืชผักเป็นวิธีทำบุญข้อใดเลย
นี่เดี๋ยวนี่แหละอีติดตำราอีกแล้ว
ถือ10 เดี๋ยวผมบอกก่อน10ข้อเขาจะได้หู้
เอาว่า
หนึ่งที่ว่าทำบุญน่ะมีอยู่10อย่างถึงจะได้บุญเนี่ยหนึ่ง
เอาว่ามา
ฮือทานสองรักษาศีลสามเจริญภาวนาสี่ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน
เดี๋ยวข้อ2รักษาศีลไหม
ข้อที่สองรักษาศีล
รักษาศีลในศีลมีไหม การฆ่าสัตว์
อะไร มี
แล้วรักษาศีลแล้วตรงไหนตรงไหนไม่ได้บุญ คุณไม่ได้ฆ่าสัตว์ทำไมไม่ได้บุญ
การบ่กินเนื้อสัตว์คือการบ่ฆ่าสัตว์
อ้าว
อ๋ออ๋อเฮ้ยตรงอ๋ออยู่ในศีล
อยู่ในศีลไหม ก็พวกมึงอะจำแต่ตัวหนังสือไอ้ศีลนี่มันครอบคลุมอยู่แล้วอ้าวมึงบอกว่าได้ศีลห้าพอแล้วไม่ต้องไปกิน
อืม เขาฆ่า ก็ต้อง
อ๋อไม่
เยอะ
กินเจกินเจมันประข้ามก็ต้องได้บุญกะนะ
นะแน่นอนเนี่ยมันอยู่
อ๋อ
เออ
ในศีลอยู่แล้วปฏิบัติศีลนะ
แต่อาจารย์นี่เอานับไปว่าฆ่าอย่างเดียวมันใจมันต้องว่ารักษามันก็ต้องได้
แล้วปฏิบัติศีลอยู่แล้วแล้วทำไมไม่ได้บุญ
อืม มันอืม
อ๋อ
ผู้รักษาศีลผู้ปฏิบัติศีลแล้วบอกไม่ได้บุญแล้วจะไป
เอาหัวข้อใหญ่มานี่เนาะ
อืม
ทำอะไร
อืมใช่
แค่นี้แย้งดิทีเดียวก็จบ
เออยังเอาแย่งข้อสองเนี่ยเออเออ
ข้อสองก็จบอ่ะมึง
อืมอืม
ยังไม่ต้องไปถึง10ข้อ
แค่นี้พวกนี้ฟังมาเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้จักแย้งเนาะ
อืมข้อที่สี่
เนี่ยอาจารย์ตอนเช้ากูแย้งแค่คำถามตอบไม่ได้เหมือนกับทนาย
อืม เต็งมี
ถูกจี้จนยั่ว
มี
อีกเส้นหนึ่งเหรอ
เรื่องกิเลสอะ
แต่วันที่อยู่ตรงนี้อยู่ในห้อง
อ๋อมา
เรื่องกิเลสกิเลสไม่ได้แปลไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันเหตุอะไรอ้อมไปเรื่อยแล้วเหตุ
นี่ก็มา
อุ้มได้
อะไรอะทำให้เป็น
อืม
อุ้มได้
อุ้มได้ไม่พบว่าตัวเองไม่รู้เหตุ
อืม
อ้อมไปอ้อมมาอย่างนั้นน่ะเอาจนหน้า
ครับ
อ้อมจนว่าหน้าแดงคือ
แดงเลยอะ เอาจนหน้าแดงก่ำเลยอะ
บุญ
สุดแรกก็ต้องมาทุบโต๊ะบอกต้องเชื่อตำรา เมื่อไอ้ตัวขาวสุดท้ายเดี๋ยวก็บอกว่าต้องถือพระเจ้าเป็นสรณะเอาด้านไปกันมรณสูบอกว่าถือสรณะไม่ได้เอาเถียงกันเอง
อืม อ่าอืม ครับพอกาลมาสุกก็บอกก็น่าจะถือครูบาอาจารย์
เอาว่ามา อย่างนี้เถียงกันแทบตายถ้าเข้าสองก็บอกชัดๆอยู่แล้วอ่ะ
อืม เอ อบอกชัดเจน รักษาศีลได้บุญอันที่สี่ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ห้า ช่วยเหลือกิจการงานต่างๆ หก ปตานุโมสำเร็จด้วยการอนุโมทเอาบุญให้คนอื่นเนาะข้อที่เจ็ดอนุโมทนาบุญกินนี้เอาบุญให้รอบนี้อนุโมทนาบุญกับเขา
ละ 10 ข้อเดี๋ยวมึงเรียงไปนะ
อืม
ไม่มีข้อไหนสำคัญเท่ากับข้อ2เลยมึงไม่เชื่อมึง
ศีลนะ ข้อที่แปดฟังธรรม ข้อที่เก้าแสดงธรรม
ดู มึงดูนะ
ข้อที่10ทำความเห็นให้ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิอันเนี้ยบุญมีอยู่10อย่างนะ
โอเค บุญ 10อย่าง ใน10ข้อนี้มีข้อไหนที่ชัดเจนเท่ากับข้อ2ไหม
การกินเจกับข้อสองนี่
เป๊ะ
เราทานทำไมเราก็ไปให้ทาน
มึงศีลมึงบอกเลยเอาแค่ศีลห้ามึงท่องให้กูฟัง
หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์สองห้ามลักทรัพย์
เป๊ะ ทีเดียวอยู่แล้ว
15ค่ะ
การละ
ไม่ฆ่าสัตว์มันก็คือบุญ
เดี๋ยวการละเว้นฆ่าสัตว์แล้วบอกว่าไม่ได้บุญแล้วตกลงอ่ะศีลห้าเอาไปทิ้งไว้ไหน
มันคือ ครับ
แล้วไม่มีคนแย้งเลย
มีคนเนี่ยมาแล้วก็ทำได้สักคนก็
ไม่ยอม
อันที่คนกินเจก็จะแปวลงอ่ะแปวลง
คนเจก็จะ
เออ
คุณยิน
เออ
มึงตอบแค่คำนี้
อืม
ลงเลย ก็กูกำลังบำเพ็ญศีลอยู่
อืม
อืม
แล้วจะไม่ได้บุญได้ยังไง
อืม ครับ
มึงข้ออื่นนะ 9ข้อนะไม่ชัดเจนเท่ากับข้อที่2
อันนี้ต่อ ข้อที่สองนี่นะศีลละไม บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล อันนี้อ่ะต่อไป
เอาว่ามากูนึกว่าพวกนี้มึงมาถามกูบอกไอ้ห่าเมื่อวานก็ไม่มาเมื่อวานกูรู้ว่ามึงต้องรีบทำแต่วันนี้ก็ไม่รีบมาและไอ้คนที่ติดอยู่ไอ้พวกกินเจกับไม่กินเจปวดหัวกันตาย
อ่า ถล่มกัน เขาใจคำว่าถล่มกันเลยนะถล่มสองฝั่งพอถึงเทศกาลเก๊แบ่งออกไปสองฝั่งทันทีเลยถล่มกัน
ใช่ถล่มกัน อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะเกดูว่าใครดีกว่าไม่ดี
อืม เหตุผลอ่ะก็จะเอาเหตุผลกันมาละ
เนี่ยกูพูดเอาสองข้อนะเอามาต่อมา
ครับ ต่อไปนะ การกินเนื้อสัตว์บาปหรือไม่การที่จะวินิจฉัยบาปหรือไม่บาปนั้นต้องพิจารณาว่าการกินเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วเป็นการผิดศีลปาณาติปาตาหรือไม่
เนี่ยเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ามึงอะเอาแต่เข้าข้างตัวเอง
นะ อะไร
ที่บอกว่ากินที่ตายแล้วไม่บาป
เนี่ยก็จะเข้ามา
ไอ้ทางนั้นก็บอกว่าเข้าข้างตัวเองถ้ามึงไม่อยากกินใครอย่าไปฆ่าให้มึงกิน
ครับโดยอากงยกข้อบ่งชี้มาถ้า
ก็กูบอกแล้วไงบอกว่ากินอันนี้วัวบอกว่าบาปแต่บาปเบื้องต้น
พิจารณา เบื้องต้นนี่นะ คนที่จะพิศีลข้อที่หนึ่งนี่นะที่ฆ่าสัตว์หนึ่งสัตว์มีชีวิตสองรู้ว่ามันมีชีวิตสามจิตคิดจะฆ่าสี่พยายามฆ่าห้ามันตายโดยพยายามฆ่านั่นถึงจะผิดศีลข้อที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ โอเคแล้วมึงบอกว่าเองกินเนื้อนี่ไม่ผิดใช่ไหม
กินเนื้อก็บอกว่าไม่ผิด
ไอ้บอกว่าไอ้กินนี่ไม่ได้ฆ่าไม่ผิด
ไม่ได้ใช่
ไอ้บอกว่าไม่อยู่ในข่ายแต่มึงคิดแต่ว่ามึงรู้ว่าเป็นเนื้อไหม
รู้
ในจิตมึงอะรู้ว่าเป็นเนื้อหมูไหม
เนื้อสัตว์
รู้ว่าเป็นหมู
รู้ ครับรู้
รู้ว่าเนื้อหมู
ครับ
แล้วมึงรู้ไหมว่าเนื้อหมูตัวนี้ตาย
รู้
ครับเห็นไหม
ก็รู้ว่ามันตายแล้วเหรอแต่ว่าเขาไม่ได้ฆ่า
เดี๋ยวตายแล้วรอไม่ฆ่า
อืม
กูจะพูดมึงอะมึงซ้ำเติมหรือเปล่า
อืม
ซ้ำเติมแน่นอน ไปกินเพื่อให้เขาฆ่า
นี่ไง ซ้ำเติม เอาไปกันซ้ำ
ไม่ใช่มึงไม่ต้องไปคิดถึงตัวนี้
เติมอะไร
ซ้ำเติมไหมมึงเห็นฆ่ามึงสงสารไหม
สงสารนะ
มึงสงสารยังกินอีกซ้ำเติมไหม
สงสารแต่ก็กิน
เออซ้ำเติม
ซ้ำเติม
งั้นจิตสงสารก็เป็นจิตตอแหล
บ้า เละเลย เห็นไหม
ขอสักอันนะ
เห็นไหม มึงแค่นี้แย้งไปแล้วมึง
มันมีมด
จบเลยทั้งสองฝ่ายอยากเข้าใจถึงบอกว่าต้องมีบาปแต่เป็นบาปเบื้องต้น
คันหลัง
เขาเรียกว่าหนึ่งบาปด้วยการไม่เจตนา ข้อที่สองบาปที่ยังอยู่ในธรรมที่จำเป็นอยู่ในภูมิที่จำเป็นยังต้องทำทีนี้เขาถึงสองบอกว่าในเมื่อมึงมีสิ่งที่ทำบาปก็ต้องมีสิ่งที่ทำบุญ
แล้ว อยู่ในผมเดียวกันครับ
อืม
เห็นไหม
เปิ้งกับคนค่ายานะถึงจะต้องชอบไปทำบุญเยอะๆ
อ๋อ เดี๋ยว
ไม่ต้องไปทำบุญ
เนาะ
มีสิ่งที่จะต้องทำบาปกับมีสิ่งที่ต้องทำบุญสิ่งที่ต้องทำบุญคืออะไรอากง
ถึงตรงมาเมืองเห็นไหมมันต้องไปปล่อยสัตว์ต้องไปเอ็นดูสัตว์ต้องไปนั่นเขา
อืม
อืม
ต้องไปสำนึกว่าบุญคุณเขา
อืม
อืม
คุณยังมาดูถูกกันพอกินเสร็จซ้ำเติมเสร็จแล้วบอกฉันยังไม่ผิด เธอทำอะไรฉันไม่ได้โคตรเท่
อืม
โคตรเท่เลยสมมติว่ามึงกินงัวหนึ่งตัว
อืมครับ
แล้วประกาศว่างัวนี้ตายกินแล้วไม่ผิด แล้วลูกหลานงัวเขาได้ยินได้ฟังแล้วได้มองเขาจะฆ่ามึงไหมนี่
ค่ะ
<laughs> หาเรื่องมามันหาเรื่องก่อให้เกิดความแค้นขึ้นไหม
จะต้องเอาไปคืน เออ
ถ้ามึงกินแล้วสำนึกมาอย่างนี้ลูกหลานเขาก็โอเคใช่ไหม
เออ คุณทำให้เราได้อิ่มได้นี่นะขอให้คุณได้สู่สุคติเป็น
ขอบคุณนะ ยังอุตส่าห์ซื้อของมาให้พวกที่ลูกๆหลานๆเขากิน
เออ
โอเคไหมโอเค
โอเค
เขาเรียกว่ากินแล้วสำนึก ใช่ไหม
ไปก็
อันนี้กินแล้วแม่งซ้ำเติม
อืม
กินแล้วเนรคุณเนาะ
แล้วยังท้าทายบอกโอ้ไม่บาป เดี๋ยวก็โดนดีแล้ว
อ๋อเปิ้ลว่ามืออะอย่างก็ได้แต่ห้ามมืออวดเก่งห้ามมือพยองอาหาร
อืม
พยองเท่ากับไปท้าเขา
การเนาะ เออ
เขาไม่เอาความมึงก็บุญแต่มึงท้าว่ามึงแน่จริงเอากูสิ
อืม
โดน
อืม
คือนั่นไอ้เฟรม พอเรารู้ว่าเราไม่ได้ให้เขาเหอะ